ครับสวัสดีครับวันนี้ไก่พาชม ชาแนล นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาไปดูงานที่ โคกกรวดนะครับ ที่โคราช เพราะทัดจะขึ้นที่นั่นอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ผมต้องไปทำอยู่ที่นั่นนะครับ วันนี้ก็จะไปดู สถานที่พื้นที่นะครับกับ
ไปไม่ต้องเข้า
นายช่างเขานะครับ ก็จะไปดูด้วยกันนะครับ ว่าจะวางชิ้นงานกันยังไงว่า
ในวัดใส่โมใช่ไหม
แล้ว มันมี อะไรเป็นอุปสรรคหรือเปล่านะครับ เพราะว่าชิ้นงานจะเข้าประมาณวันที่5นี้ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็กำลังจะไปดูนะครับ ว่าหน้างานเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ จะได้วางแผนกันถูกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ
ฮะ
ไม่ตอนนั้นมาอยู่ตรงนี้นะ
โอ้ไปกลับไม่ไหวแล้ว
ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ ไกลแล้วครับ ก็จาก บ้านใหม่สำโรงนะครับ มาที่ โคกกรวดก็ ประมาณ40กว่าโลนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ถึงนะก็เหลืออีกประมาณ10กว่าโลนะครับก็จะถึงที่ โคกกรวดของเรานะครับ ตอนนี้ได้ผ่านบ้านกุจิกมาแล้วนะครับ
สาม
ต่อไปก็จะถึง บ้านโคกกรวดนะครับ ที่เราจะไปดูงานกันนะครับ ตอนนี้ก็มีฝนตกมาเรื่อยๆครับตกตลอดทางนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึง
นี่บ้าน เช่ากัน นี่ลูกพี่
หน้างานเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็นี่ก็สภาพก็น่าจะประมาณนี้ครับ
สร้างกันอยู่แบบนี้เลย
เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปในครับ ตอนนี้เราเพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวจะไปดูข้างในกันนะครับ
มันเลยแผ่นปูนเขาแล้วโน่นมันไม่หนึ่ง
นี่ครับเราก็กำลังจะเข้าไปข้างในกันนะครับ ก็
ไปได้ไหมครับยัง
ถนนก็จะ
ข้างในจะเละนะ
สภาพเป็นอย่างนี้นะครับ แถวนี้ก็ ข้าวก็ออกรวงแล้วครับ ออกรวงเหลืองแล้วนะครับ ก็ บางพื้นที่ก็เกี่ยวแล้วนะครับ แถวนี้นะครับ โคกวดนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่จุดที่ผมจะพามาดูนะครับ ที่ โคกกรวดนะครับ ก็จุดที่ทัดจะต้องมาขึ้นตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดนี้ครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูด้านในครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ก็เป็นส่วนที่ เสาขึ้นนะครับ ขึ้นได้6ขึ้นได้ประมาณ8ต้นนะครับ ตอนนี้ตั้งแต่จากตรงนู้นนะครับ มานี่นะครับ ก็จะเป็นถนนที่ ข้างในก็จะเป็นค่อนข้างเละนิดหน่อยนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ เราจะต้องเอา ทัดเข้ามาติดตั้งครับตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงที่โคกกรวดนะครับ ก็จะอยู่ บริเวณข้างๆทุ่งนาทั้งหมดนะครับ นี่ครับตอนนี้เขาก็ กำลังที่จะปรับพื้นที่ปรับ พื้นดินกันนะครับ ว่า เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการที่จะเอารถ ขน main truss ขน segment เข้ามาครับเพื่อจะให้มีปัญหาน้อยที่สุดนะครับ แต่ตรงนี้ก็บอกถ้าฝนตกแรงๆนี่ จะท่วมนะครับ เนี่ยเดี๋ยวไปดูด้านในครับ นะครับที่จุดด้านในนะครับ ตรง ที่เราต้องเอา main truss มาขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ก็ยังเหลืออีก2ต้นนะครับนี่ยังไม่เสร็จนะครับเนี่ย ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งตรงอพาร์ตเมนต์ตรงนู้นนะครับ ตรงอพาร์ตเมนต์ตรงนู้นนะครับ ก็จะมีเสาแค่ต้นเดียวนะครับ ครับยังเหลืออีก2ต้นนะครับ ต่อจาก เสาตรงหน้าอพาร์ตเมนต์นะครับ ก็จะมีต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้นะยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็จะมาต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆครับ นี่ก็ยัง ไม่จบนะครับ ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ที่ต่อจากอพาร์ตเมนต์ตัวนู้นนะครับ ขึ้นมานะครับ ก็กำลังสานเหล็กยังไม่ได้เท footing เลยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็มาดูงานกันนี่ครับเป็นนายช่างแล้วครับช่างน็อตนะครับ ก็
แต่ว่า
มาดูคอย ควบคุมงานที่โคกวดนะครับในการเดินทัศน์นะครับ
ผมว่าผมมีตอนนี้ผมมี150 คูณ150แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า
ก็ เรามาดูงานแล้วดูแล้วมันน่าจะ เอาชิ้นงานเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าจะไปตั้งตรงที่อพาร์ตเมนต์ตรงนู้นนะครับ จะขึ้นถ้าเราจะขึ้นที่อพาร์ตเมนต์ตรงนู้นมันก็เข้าไม่ได้ครับเพราะตรงนี้มันเป็นเข็มอยู่นะครับ
ตอนนี้
ซึ่งเขายังทำไม่เสร็จนะครับ ถนนผ่านเส้นเดียวคือเส้นนี้นะครับ
ไม่
ต้องรอให้เขา
คือใหญ่
ถมดินหรือ ทำเสาต้นนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ
แล้วก็มีไอ้รุ่นนั้นอ่ะ
แบบนี้ก็
มีรุ่นนั้นอ่ะ 150คูณ150
ไม่น่ายังไม่เสร็จนะครับ ก็คงจะเอา อุปกรณ์ตู้คอนเทนเนอร์หรืออุปกรณ์ชิ้นงานมาวางได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเอาชิ้นใหญ่ๆมาคงจะยังไม่ได้นะครับ ดูแล้วนะครับ คือหน้างานยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ ก็ที่เรามาดูกันวันนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น คลองนะครับ ซึ่งน้ำก็จะไหลตลอดเวลานะครับ น้ำจะไหลแรงมากนะครับ นี่ครับก็ เสาก็เพิ่งขึ้นได้เท่านี้ก็จะก่อสร้างเลาะริมคลองไปเลยนะครับ ก็ เลาะ เลียบไปกับ ทางรถไฟเดิมนะครับ ก็จะมีคลองน้ำเนี้ยก็จะไหลแรงมากนะครับ ในส่วนนี้ก็นี่ครับก็จะเป็นที่เราจะมาทำการ ติดตั้งทัดกันอีกหนึ่งตัวครับตรงนี้นะครับ ก็ดูแล้วก็ น่าจะมีอุปสรรคพอสมควรนะครับ ก็ต้อง ปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอา ชิ้นงานใหญ่ๆเข้ามานะครับ เดี๋ยว ก็ต้องคุยกับ ทางพื้นที่เขาก่อนนะครับ ว่าเขาจะส่งมอบพื้นที่ให้เราได้เมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าถ้า ไม่เสร็จไม่ส่งมอบพื้นที่ให้เราก็ยัง เอาอุปกรณ์ใหญ่ๆพวกทัดพวก LCB พวกขานี่เข้ามาไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอให้เขาส่งมอบพื้นที่ให้เราก่อนนะครับ ครับนี่ครับก็เป็นความคืบหน้าของ สะพานรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ ไทยจีน ที่ บ้านโคกกรวดนะครับ ความคืบหน้ามันก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ก็ คือตรงนี้ผมจะเอา ทัดมาขึ้นตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นใบทัดอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เราจะต้องมาขึ้นที่โคกกรวดนี้นะครับ คือตอนนี้ก็ที่ผมมาดูก็ยังหน้างานก็ยัง ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะ อีกสักพักหนึ่งอาจจะหรือไม่ก็อาจจะ ยกเลิกการ เอาชิ้นงานเข้ามาก่อนนะครับ เพราะว่าพื้นที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ ต้องรอดูกันก่อนนะครับ ว่าทางหน้างานเขาจะว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก็ต่อครับ นี่ครับก็ โคกกวดเราก็ยัง มีความคืบหน้าเพียงเท่านี้นะครับ ก็เสาขึ้นได้อยู่ประมาณ 7-8 ต้นนะครับ ก็วันนี้ก็ พาช่างน็อตก็ได้พาทีมงานมาดูพื้นที่หน้างานนะครับ ว่า เราจะสามารถเอาอะไรเข้าได้บ้างนะครับ แต่ที่พูดคุยเบื้องต้นนะครับ ไม่น่าจะ เอาเข้าได้นะครับ ก็ อาจจะเป็นการแคนเซิลไปก่อนนะครับเพราะ ตรงนี้เรา ไม่สามารถที่จะ เอาชิ้นงานเข้าได้เลยนะครับ ก็ มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็น่าจะอีกประมาณอีกสัก เป็นเดือนนะครับ อีกสัก1 เดือนนะครับ ที่สอบถามช่างที่ควบคุมงานหน้างานนะครับเขาบอกประมาณ1 เดือนนะครับ ก็จะแล้วเสร็จนะครับ ก็สามารถจะเอาชิ้นงานเข้ามาได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไก่พาชมชาแนลนะก็ มาดูความคืบหน้าของ การสร้างเสาสะพานรถไฟฟ้าความเร็วสูงไทยจีนนะครับ ที่โคกกรวดนะครับ ก็ ที่ผมจะเอาทัดมาขึ้นตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ ความคืบหน้ากับเสาขึ้นได้ประมาณ8 ต้นแล้วประมาณนี้ก็ ทุกอย่างก็ยังไม่สามารถที่จะเอาเข้าได้นะครับ ก็มาดูพื้นที่แล้วนะครับ ก็ น่าจะรออีกสักเดือนหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็มีความคืบหน้าเพียงเท่านี้นะครับ ที่ไก่พาชมชาแนล แนะนำให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ดูคลิปหน้าครับว่าจะมีอะไรมาให้ดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ไก่พาชมชาแนลสวัสดีครับ